ดาเรียเปิดคลิปลอยกระทงกับอ๋อมอรรคพันธ์ใจฉันเป็นของเธอ คิดถึงสุดหัวใจ ดาเรียเปิดคลิปลอยกระทงกับอ๋อมอรรคพันธ์ใจฉันเป็นของเธอ คิดถึงสุดหัวใจเลยจริงๆสำหรับดาเรียเชฟรุกภรรยาสาวของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับ อ๋อมอรรคพันธ์หลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจมาตั้งแต่ปี 2565 และเสียชีวิตในวัย 39 ปีเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาล่าสุดดาเรียได้โพสต์คลิปย้อนความทรงจำอันสวยงามขณะได้ไปลอยกระทงกับอ๋อมอรรคพันธ์สามีสุดที่รักท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักและสนุกสนานมีรอยยิ้มของทั้งคู่มอบให้แก่กันจากนั้นดาเรียยังได้เขียนแคปชั่นด้วยว่าลอยกระทงโปรดจำไว้ว่าใจฉันเป็นของเธอ งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจดาเรียกันรัวๆทั้งยังบอกด้วยว่าเป็นโมเมนต์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนดูแล้วช่างน่ารักและอบอุ่นต่อหัวใจมากๆเลยจริงๆ